ทหารอุดมพล อุดมพลโยธีครับสมัครทหารบกคนที่หนึ่งครับตบมือหน่อยครับผู้กล้าแห่งเมืองสุขสวัสดิ์นะครับมารอตั้งนานนะครับ
กับผมพันโทประดิษฐ์ ทุมเรียน ประประธานกรรมการตรวจเลือกจังหวัดศรีสะเกษครั้งที่สามครับ ศาลเจ้าที่จังหวัดศรีสะเกษครับ
สามสองเก้า บ้านสมเด็จเรียนเลยครับ แล้วหมายเลขที่แขนต่อนะครับตำบลดินแดง
ไม่มากพอพิจารณาว่าหากมันมีปัญหาข้อเคลื่อนไหวไม่สะดวกก็ให้คุณหมอเฉพาะทางออกไปเพิ่มเติม
คนแรกนะครับผู้กล้าแห่งตำบลดินแดงครับผู้กล้านะครับ
อ๋อพี่อะไร มาทำกี่ปีแล้ว กี่ปีแล้ว ปีท้าย
ถ้ามาไม่ทันนะครับท่านรออยู่ใกล้ๆนะครับ
อ๋อไม่ไหนนะ
ถ้าไม่งั้นท่านเข้ามาเลย
แล้วทำไมถึงสมัคร
กระผมพันโทเศรษฐสิทธิ์โกมันเย็นผู้บังคับกองพันฐานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่สิบสาม เป็นประธานคณะกรรมการตรวจเลือกฐานกองเกินสถานการณ์กองประจำการจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดที่ครั้งที่หนึ่งครับ
ทหาร เกณฑ์มันเยอะ คนเดียวครับเดียว มาตรการโควิด ดูแลดีครับผมครับ ครับต้องดูแลเต็มที่เพราะว่าเป็นเรื่องที่เป็นห่วงกัน
แจ้ง น้องฐานกองเกินตำบลห้วยทับทันครับ คิดรัก ธีรศิษฐ์คิดรัก
นี่ประเภท
อบนะฝั่งไหน สองสองมันมาสอง
เรียนจบชั้นไหนอ่ะป หก เออเดี๋ยวไปเรียนต่อได้นะ เรียนต่อกศน สมัครใจเองหรือว่าพ่อแม่ ฮะสมัครสมัครเองทำไมถึงอยากจะเป็นทหารอ่ะ อยาก อะไรหนัก อยากเป็นหนักๆเออดีดี เจ็ดห้า รู้มาก่อนไหมว่าเจ็ดห้าไม่ต้องเป็น ไม่รู้ ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
มีเลยครับ มีนครพนม นครพนมมานี่ด้วย ครับ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสิงห์เหล่าทัพ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ